And won't believe I'll always remember us this way.
ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับดอก สิบห้า นิ้วนะครับแอมขยายก็สามารถขับได้นะครับสูงสุด สิบห้า นิ้ว หนึ่ง คู่กันเลยทีเดียวนะครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะทดสอบระบบเสียงไมโครโฟนให้ลูกค้าดูนะครับว่าคุณภาพเสียงจะเป็นยังไงนะครับผมจะเสียบเข้าที่ช่องหนึ่งนะครับ ทำการเร่งเสียงขึ้นนะครับเปิดสวิตช์ไมค์นะครับ เช็คเช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่อ่านี่จะเป็น Echo นะครับสามารถปรับลดลงได้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับผม Golf music shop นะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับแอมขยายนะครับ AV สามสามสองเจ็ด นะครับเป็นแบรนด์ของซามิลานนะครับเป็นแอมขยายมินิขนาดเล็กนะครับและที่สำคัญนะครับแอมขยายตัวนี้นะครับสามารถใช้ไฟได้ถึงสองระบบกันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟบ้านนะครับหรือว่าไฟแบตเตอรี่นะครับขนาด สิบสอง โวลต์ สี่ แอมป์ขึ้นไปสามารถต่อใช้งานได้ทันทีนะครับผมในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานนะครับก็มีบลูทูธนะครับ ยู เอส บี เอส ดี card ไว้สำหรับเล่น เอ็ม พี สาม นะครับแล้วก็มีฟังก์ชัน เอฟ เอ็ม นะครับที่สามารถใช้งานได้เป็นบางพื้นที่นะครับก็ประมาณนี้เลยครับแล้วก็จะมีทางด้านช่องเสียบไมโครโฟนนะครับมาให้ถึงสองช่องนะครับมี volume เร่งเบานะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของ Echo นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะนำไปร้องคาราโอเกะสามารถใช้ฟังก์ชันนี้นะครับเพื่อเพิ่มความก้องกังวานของเสียงร้องได้นั่นเองนะครับเราก็จะมีทางด้านนะครับของ volume เร่งเบานะครับอ่าตัวนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถปรับเบสได้ครับปรับเสียงแหลมได้นะครับแล้วก็จะมีทางด้านนะครับ อี คิว นะครับห้า band นะครับมาให้ปรับแต่งความถี่เสียงตามแบบที่ลูกค้าชอบได้นะครับตัวนี้ใช้ได้จริงทุกปุ่มนะครับก็สามารถเลื่อนปรับความถี่ได้นะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านปุ่ม control ต่างๆนะครับปรับเปลี่ยนโหมดนะครับบลูทูธ ยู เอส บี เอส ดี card นะครับปรับเปลี่ยนโหมดที่ตรงนี้นะครับหยุดเล่นเพลงชั่วคราวครับเลื่อนเพลงเดินหน้านะครับเลื่อนเพลงถอยหลังนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของ loudness นะครับประมาณนี้นะครับมีหูหิ้วด้านข้างสวยงามนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านหลังนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับเขาก็จะมีช่องสัญญาณเข้านะครับไว้ให้ลูกค้านะครับนำสัญญาณเสียงเพลงนะครับจากทีวีนะครับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับเครื่องเล่น ดี วี ดี หรือเครื่องเล่นเพลงทุกชนิดนะครับนำมาเสียบเข้าที่ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ด้านหลังได้เลยนะครับแล้วถัดมาครับเป็นช่อง Output นะครับสำหรับต่อพ่วงนะครับเวลาลูกค้ามีสองตัวนะครับสามารถต่อสัญญาณนะครับมาเข้าอีกตัวที่ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับถัดมานะครับเป็นช่อง Speaker Out นะครับไว้สำหรับต่อลำโพงซ้ายฝานะครับประมาณนี้เลยวันนี้ผมนำมาทดสอบพิเศษหน่อยนะครับให้ลูกค้าเห็นความชัดเจนนะครับของการทำงานของแอมขยายนะครับว่า สามารถขับดอก สิบห้า นิ้วนะครับได้จริงหรือเปล่านะครับวันนี้ก็ มาลองทดสอบนะครับเปิดหน้าดอกนะครับเอาโฟมใส่ให้ลูกค้าดูเลยนะครับถึงความชัดเจนนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับวันนี้เราก็จะมาทดสอบเสียงกันเลยดีกว่านะครับอ่า ตอนนี้นะครับผมก็เชื่อมบลูทูธอยู่กับโทรศัพท์มือถือนะครับ เดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ตัวนี้ volume ของเขามีสองสีนะครับ มีสีส้มกับสีขาวนะครับ ตัวนี้ผมขออนุญาตนะครับคะสีให้ลูกค้านะครับ เพราะแต่ละรอบนะครับ สินค้ามาไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะมีสีส้มกับสีขาว แต่ส่วนอื่นนะครับจะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องนะครับ ต่างกันแค่ volume นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเสียงกันเลยครับ
Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, poets in the light. We don't know how to rhyme, but damn, we try. But all I really know, you're where I wanna go. The
ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับดอก สิบห้า นิ้วนะครับแอมป์ขยายก็สามารถขับได้นะครับ สูงสุด สิบห้า นิ้ว หนึ่ง คู่กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับลูกค้าที่มีลำโพงขนาดอื่นๆนะครับ คุณภาพเสียงก็อาจจะไม่เท่านี้นะครับ อาจจะลดน้อยลงไปหรือว่าจะดีมากกว่านี้ก็แล้วขึ้นอยู่กับลำโพงของลูกค้าด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะทดสอบระบบเสียงไมโครโฟนให้ลูกค้าดูนะครับ ว่าคุณภาพเสียงจะเป็นยังไงนะครับ ผมจะเสียบเข้าที่ช่องหนึ่งนะครับทำการเร่งเสียงขึ้นนะครับ เปิดสวิตช์ไมค์นะครับ
เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่อ่านี่จะเป็น
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่
Echo นะครับ สามารถปรับลดลงได้นะครับ เช็คหนึ่งสองเช็ค one two two เช็คทดสอบทดสอบฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ต้องการ Echo เพิ่มนะครับ สามารถเพิ่มได้นะครับ เช็คฮัลโหลหนึ่งสองได้เยอะเลยทีเดียวนะครับฮัลโหลหนึ่งสองเช็ค one
อ่าผมก็จะปรับไว้ประมาณเก้าโมงนะครับ ก็อยู่ในคุณภาพเสียงนะครับ ที่อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ เหมาะสำหรับร้องคาราโอเกะนั่นเองนะครับ ช่องไมค์สองช่อง ช่องไมค์สองช่องนะครับ สามารถเสียบใช้งานพร้อมกันได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจัดโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับ ก็ราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ที่สำคัญทางเพจเรานะครับ มีรับประกันสินค้าให้ลูกค้าหนึ่งปีเต็มกันเลยทีเดียวนะครับ ทางด้านข้างนะครับเขาจะมีสติกเกอร์นะครับ รับประกันติดอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวมาให้ลูกค้าดูนะ นี่จะเป็นสติกเกอร์รับประกันนะครับ ก็คือมีปัญหาส่งเคลมทันทีนะครับ ห้ามแกะเครื่องห้ามรื้อเครื่องสติกเกอร์ฉีกขาดหมดประกันนะครับ เน้นตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ทางเพจเราจริงใจดูแลเต็มร้อยนะครับ แต่ห้ามตามทำตามเงื่อนไขนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับช่องไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ เข้าที่ช่องนี้นะฮะลืมบอกไปนะครับ เมื่อช่วงแรกนะครับ สิบสอง โวลต์ สี่แอมป์นะครับ สีแดงบวก สีดำลบนะครับ อ่า ตอนนี้ผมใช้ปลั๊กไฟบ้านนะครับ เป็นไฟบ้านนะครับ เสียบปลั๊กก็ใช้งานได้ทันที วิธีการต่อใช้งานไม่ยุ่งยากมากมายนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
And the band won't play.
I'll always remember us this way. Oh, yeah.